สนับสนุนรายการโดย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุกจากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น โทร 094 614 2292 และ 094 897 1111 บทพิสูจน์คริสพีรวัสไม่ได้มีดีแค่ซีรีส์วาย ถึงแม้แจ้งเกิดมาจากผลงานซีรีส์วาย Sotus The Series พี่วักตัวร้ายกับนายปีหนึ่ง แต่ต้องบอกว่านักแสดงหนุ่มคริสพีรวัสแสงโพธิรัตน์ก็เป็นคนบันเทิงมากฝีมือที่ไม่ได้มีดีแค่ผลงานแนว boy love เท่านั้น ที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้มักจะมีผลงานที่หลากหลาย ปรากฏให้แฟนๆ ได้ติดตามอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นงานเพลง งานพิธีกร ซึ่งคริสสามารถถ่ายทอดออกมาได้เป็นอย่างดี ไม่แพ้งานแสดงครับคริสเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 มีผลงานการแสดงเรื่องว้าวุ่นรุ่นเล็ก ตอนไม่อ้วนเท่าไหร่ เรื่องนี้เขาได้มารับบทเป็นนิวออกอากาศทางช่องไทย PBS ก่อนที่ปีถัดมาเขาจะได้มีผลงานการแสดงอีกครั้งในจ่อยนายแน่มากทาง DMC TV ช่องรายการที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา ต้องยอมรับเลยว่าทั้งสองผลงานไม่ได้สร้างชื่อให้กับคริสเท่ากับเรื่อง Sotus The Series เพราะบทพี่อาทิตย์ได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก จนทำให้ผู้ชายคนนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้น เมื่อผลงานการแสดงซีรีส์วายของเขามีชื่อเสียงที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในประเทศไทย แต่ก็ยังไกลไปถึงต่างประเทศทำให้พระเอกหนุ่มคนนี้มีพลังทางการตลาด หลากหลายผลิตภัณฑ์ต้องคว้าตัวเอามาร่วมงานสร้างมูลค่าเพิ่ม ตรงนี้ถือเป็นการต่อยอดของนักแสดงที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง หากสังเกตดูเราจะเห็นได้ว่าก่อนที่ซีรีส์จะแจ้งเกิดนั้น ดาราส่วนใหญ่ครองตลาดอีเวนต์จะเป็นพระเอกนางเอกชื่อดัง แต่ยุคนี้ต้องยกให้กับนักแสดงสายวาย ซึ่งคริสก็เป็นคนหนึ่งที่เดินสายออกงานโชว์ตามอีเวนต์ต่างๆ ไปจนถึงงานไลฟ์สร้างมูลค่าการขายให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ คู่กับสิงโตปัชญาเรืองโรจน์คู่จิ้นของเขาเองครับแม้ทุกวันนี้โมเมนต์ความเป็นคู่จิ้นของคริสสิงห์จะหาชมได้ยาก เพราะสิงโตหมดสัญญากับทางค่าย GMMTV ไปแล้ว ประกอบกับสถานการณ์โควิด -19 ทำให้การจัดงานต่างๆ เป็นไปอย่างยากลำบาก แต่คริสก็ยังได้ชื่อว่าเป็นคนบันเทิงดาวรุ่งที่มีผลงานให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะผลงานการแสดงที่ทำให้คริสดูเติบโตมากขึ้น เพราะเขาไม่ได้มีดีแค่ผลงานซีรีส์วายเท่านั้น แต่ยังร่วมงานกับช่องอื่น ผ่านบทบาทการเป็นนักแสดงนำของเรื่องที่น่าจับตามองอย่างมาก อาทิเธอเขาเงาแค้น ทางช่อง GMM 25 ซึ่งงานนี้คริสได้มาประกบนางเอกถึง2รุ่น นั่นก็คือ อ้อมพิยดา และฟ้ายงวรี รวมถึงผลงานเรื่องความรักความทรงจำผลงานทางช่องไทย PBS ที่คริสได้มาประกบคู่กับมิลลี่อภิสรา วงทัศนีโย ก็แสดงให้เห็นว่าถึงจะแจ้งเกิดในวงการซีรีส์วายแต่คริสก็สามารถเข้าถึงได้ทุกบทบาทจับกลุ่มผู้ชมที่หลากหลาย ผ่านฝีมือการแสดงของเขาล้วนๆครับนอกจากงานแสดงแล้วเรื่องของงานเพลงคริสก็ยังสามารถถ่ายทอดออกมาได้เป็นอย่างดี เขาไม่ได้ใช้ชื่อเสียงและฐานแฟนคลับที่สนับสนุนเป็นจำนวนมากมาเป็นตัวสร้างความสำเร็จแต่คริสกลับใช้ฝีมือและความสามารถในการทำงานเพลงทั้งเพลงประกอบซีรีส์ไปจนถึงเพลงขอโทษที่ยังร้องไห้ในโปรเจกต์ Boy Don't Cry หนึ่งในบทพิสูจน์ที่ทำให้เห็นว่าการทำงานเพลงมีคุณภาพไม่น้อยหน้างานแสดงครับอีกหนึ่งผลงานที่คริสสามารถถ่ายทอดออกมาได้เป็นอย่างดีก็คือการรับหน้าที่เป็นพิธีกรนักแสดงดาวรุ่งหลายคนที่มารับหน้าที่เป็นพิธีกรสุดท้ายไปไม่รอดเพราะงานแสดงกับงานพิธีกรมันต่างกันการดำเนินรายการให้ดูน่าสนใจเป็นเรื่องที่ยากแต่คริสสามารถดำเนินรายการได้อย่างน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นรายการใหญ่อย่าง The Golden Song เวทีเพลงเพราะยกกำลัง3เมื่อปี 2563 ที่ผ่านมาจนถึงผลงานล่าสุด The Star Idol นักแสดงหนุ่มคนนี้ก็ดำเนินรายการได้อย่างน่าสนใจมีการแบ่งจังหวะรับส่งกับแฟรงค์ภัคชน โวอ่อนศรีได้อย่างลงตัวแม้จะเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกก็ตามเราจะเห็นได้ว่าคริสไม่มีดีแค่ผลงานซีรีส์วายเท่านั้นแต่ทุกวันนี้คริสมีความสามารถรอบด้านเติบโตและพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดจึงไม่น่าแปลกใจที่ใครๆก็รักและติดตามผลงานของเขามาโดยตลอดครับ